จากนั้นนะคะก็รีดโคนผมให้ตรงแล้วก็ทำการม้วนลอนเลยค่ะ ขั้นตอนการม้วนลอนนะคะ เราก็จุ่มน้ำนะคะ ใส่ตัวบำรุงนะคะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาเคสนี้เราก็จะม้วนแนวตั้งนะคะ
ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ สิบสาม แล้วก็เบอร์ สิบห้า นะคะ ตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเดินไฟ ยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาก็ลงน้ำยาโกกกันเลยค่ะ ใช้โกกน้ำนะคะ ฉีดตั้งแต่โคนจรดปลายเลย ทิ้งเวลาไว้อีก สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลงน้ำยาโกกร้อนคายหายหมดเลยนะคะ แปลว่าลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้ จะต้องทำใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เมื่อเราทำการโกกเสร็จแล้วเราก็จะมาสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาทรีทเมนต์เคราตินของสามบวกนะคะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช้การดัดเย็นได้นะคะ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ เมื่อเราทำการสระผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะสเปรย์ พี ที ขวดดำป้องกันความร้อนนะคะ ใช้ผ้าขนหนูขยำลอนจากนั้นก็เป่าให้แห้งได้เลยค่ะลอนผมเปียกก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเป่าอย่าลืมใส่ตัวบำรุงทุกครั้งนะคะ การเรียนการสอนยืดดัดวอลลุ่มนะคะ สามารถมาเรียนได้ที่ร้านกิ๊กนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ หรือใครไม่สะดวกมาเรียนที่ชัยภูมิ ก็สามารถไปสอนถึงที่ร้านได้แบบคุณตองได้เลยนะคะ เรียนด้วยกันหนึ่งวันได้นางแบบหนึ่งคนนะคะ เข้าใจงานดัดได้ทุกทรงพอเทคนิคของกิ๊กนะคะ ตัดผมเหมือนกันทุกทรงเลยนะคะ คุณตองนะคะเป็นช่างที่เพิ่งเปิดร้านใหม่นะคะ อยากเรียนรู้เรื่องงานดัดวอลลุ่มนะคะ วันนี้กิ๊กก็ปล่อยเทคนิคไปแบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่เซรั่ม argan oil จับลอนวันนี้ใช้เป็นของ เอ็น ดับเบิลยู ขวดสีขาวนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะการ
ดัดผมไม่ยากเลยค่ะทุกคน ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ เคสนี้นะคะ เป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผมลูกค้าเส้นเล็กเบาฟูนะคะ ปิดผมขาวด้วยยาสระสมุนไพรเป็นประจำ ผมที่ปิดผมขาวด้วยยาสระปิดผมขาวสมุนไพรเป็นประจำ เป็นผมที่ทำยากมากๆทุกคน ถ้ามีเทคนิคดีๆนะคะหรือมีผลิตภัณฑ์น้ำยาดีๆ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เคสนี้ใช้เป็นสูตรแข็งแรงนะคะ ใช้เทคนิคการหวีน้ำยาทิ้งแล้วเติมน้ำยาเข้าไปใหม่นะคะ มีการบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมทุกขั้นตอนเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายนะคะ ผมบางเส้นเล็กผลงานผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนค่ะ ลูกค้าถูกใจมากทุกคน ได้ลอนเด้งๆแบบนี้ไม่ต้องไปไดรีดหนีบหรือเซตทรงให้เสียเวลาแล้วนะคะ
สวยไหมคะ
ค่ะทุกคน อันนี้คือผลงานผู้เรียนลงมือทำเองนะคะ ทุกคนจบไปแล้วค่ะ ต้องขอบคุณคุณตองมากๆเลยนะคะ สอนยืดดัดวอลลุ่มนะคะ วี ไอ พี ส่วนตัวที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ